เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีเล่นในหัวสำหรับในส่วนของจูด Bellingham ร่างใหม่นะทุกคนร่างนี้ก็เป็นร่าง 103 เลยนะครับผมเป็นร่างเขียวนะทุกคนเป็นร่าง booster นะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับร่างนี้ก็จะเด่นในส่วนของ playstyle นะครับร่างนี้จะแตกต่างจากร่างทั่วๆไปนะครับร่างทั่วไปก็คือ hole player ใช่ไหมนะครับ จูด Bellingham ร่างนี้เป็นร่าง Creative Playmaker นะทุกคนแนะนำว่าร่างนี้นี่ผมแนะนำว่าให้เล่นกลางต่ำนะครับถ้าเล่นกลางแบบ MF หรือว่ากลางสูงเนี่ย สังเกตว่าตัวนี้ไม่ค่อยเติมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเล่นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันก่อนละกันครับสำหรับจูดร่างนี้นะ โอเคในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ90 91นะครับผมอาจจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ86 88นะครับบอลสั้นบอลยาวก็ถือว่าโอเคนะครับ88 86นะครับจบสกอร์อยู่ที่90ก็ถือว่า ลดลงมาจากร่างทั่วไปอยู่นะครับผมในส่วนของการจบสกอร์นะครับ และก็จะเด่นในส่วนของเรื่องเกมรับนะครับการเข้าปะทะนะครับสำหรับร่างนี้นะทุกคน แล้วก็ในส่วนของ speed เนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับอยู่ที่ประมาณ 84 นะครับแล้วก็ speed ต้นเนี่ยไม่ได้สูงมากนะครับ kicking power ลดลงเยอะมากนะครับเหมือนไม่ค่อยได้ยิงอ่ะร่างนี้นะครับเป็นร่างทีมชาตินะครับผมร่างนี้แต่ว่าก็มีตีลังกาไป1ครั้งเนาะนะครับผมในยูโรนะครับอันนี้ก็ kicking power อยู่ที่ 80 ถือว่าน้อยมากๆนะทุกคนร่างนี้อาจจะยิงแถว2เนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้แบบเปียงเดียวจอดนะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับแต่ว่าร่างนี้อึดจัดๆนะครับเล่นได้แบบ100เลยนะครับผมสำหรับ stamina นะครับสำหรับจูด Bellingham นะครับ skill ที่ติดมาก็ถือว่า ค่อนข้างดีนะครับแต่ไม่มีในส่วนของ skill ยิงไกลนะครับร่างนี้เดี๋ยวไปเล่นดูกันแล้วกันนะครับผมว่าจะครบเครื่องหรือว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับจูดร่างนี้น่าเปิดหรือว่า ควรเก็บไปเปิดร่างต่อๆไปที่จะมาหรือเปล่านะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันครับสำหรับจูด Bellingham ร่างนี้ครับครับมาดูผลงานของจูด Bellingham ร่างเขียวนะทุกคนว่าควรที่จะล่าไหมนะครับสำหรับคนไหนที่แบบมีร่างเดิมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นร่าง Showtime นะครับหรือว่าเป็นร่างอื่นนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้นะครับว่าเล่นเขาออกมาแล้วเนี่ยจะเล่นเป็นยังไงนะครับผม ข้อเสียของเขาเลยก็ร่างนี้ยิงไม่แรงนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของ skill ในการจบแถว2เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับผมสำหรับร่างนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยน่าจะมีแบบ long range shooting นะครับได้ยิงไกลแถว2อะไรแบบนี้น่าจะดีกว่านี้นะทุกคน เท่าที่ลองเล่นนะครับจูดมันก็จะเป็นประเภทที่ว่า ไม่ได้ดันสูงมากนะครับแม้ว่าจะจับเล่นเป็นกลาง MF เห็นไหมเขาจะวิ่งอยู่ด้านหลังนะครับเนี่ยรอเชื่อมเกมนะครับนี่เห็นไหมนะครับผมอาจจะเติมเกมช้าสักนิดนึงนะครับถ้าใครจะไปเล่นกลาง MF ที่แบบเป็นสายหน้าคู่อยู่ที่นี่นะครับอาจจะไม่ชอบการวิ่งเท่าไหร่นะครับผม ถ้าเทียบกับ โรชิกี้เนี่ยโรชิกี้จะเข้าไม้เข้ามือมากกว่านะครับผมในส่วนของการที่แบบเล่นเป็นกลางรุกที่จะต้องเชื่อมเกมกับกองหน้าทั้ง2ตัวนะครับผมแต่จูดเนี่ยจะลงมาเชื่อมอยู่ประมาณกลางๆแบบนี้นะทุกคนถามว่าผิวไหมก็ผิวแหละในผมในส่วนของการเลี้ยงบอลครองบอลเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยนะครับการเอาตัวรอดก็ถือว่าทำได้ดีนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้นี่ครับจังหวะกระแทกเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่นะครับชนได้นะครับสำหรับจูดร่างนี้เป็นกลางที่แบบใครที่ชอบสายกลางที่ชนคู่แข่งได้นะครับผมแล้วก็ ลองยิงแบบแถว2แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องกดประมาณแบบ เลยครึ่งหลอดไปนะครับถ้ายิงแถว2เพราะว่าร่างนี้ไม่ได้มีในส่วนของการยิงแรงนะครับผมในส่วนของ ค่าพลังของเขาเนี่ยผมก็จะยิงแบบแถว2ได้แต่ว่าต้องกดให้พอประมาณนะครับผม มาดูที่จังหวะนี้ครับจูดเอาตัวรอดมาแล้วให้ออกมาที่โรดี้ แล้วดูการหาช่องของเขาครับนี่ครับวิ่งขึ้นไปแล้วนะครับผมจังหวะไหนเติมก็คือเติมไปเลยอ่ะนะครับผมแต่ว่าถ้าจังหวะไหนไม่เติมก็คือแบบอยู่กลางโซนกลางเลยนะผมนี่ลงมาแล้วก็กว่าจะเอาบอลขึ้นไปได้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยากนิดนึงเนี่ยผมถ้าแบบ เล่นหน้า3เนี่ยผม แต่ว่าการครองเกมเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับจูดร่างนี้ถามว่าเปิดดีไหมถ้าเพื่อนๆไม่มีกองกลางเนี่ยก็เปิดก็ได้นะครับสำหรับร่างนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์ที่แบบครีเอทีฟของกลางครีเอทีฟมันจะไม่ได้แบบเหมือน hole player นะครับผม มันจะคอยอยู่แดนกลางเพื่อที่จะเชื่อมบอลทั้งระหว่างกลางรับนะครับผมแล้วก็กองหน้านั่นเองนะครับมันจะไม่ได้ดันสูงแบบ สอดเข้าไปยิงประตูทุกครั้งนะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสไตล์นั้นนะครับผมสำหรับจูดนะครับผม ร่างนี้ก็ ถือว่าถ้าให้คะแนนเนี่ยชุดแนวให้ไปที่7ละกันนะครับผม7/10นะทุกคนยังไม่ได้สุดขนาดแบบร่าง Showtime อะไรแบบนั้นนะทุกคนเพราะว่าร่างพวกนั้นเนี่ยเป็นร่างที่คมจบสกอร์ก็คมยิงแรงอีกต่างหากนะครับผมร่างนี้ก็ถือว่าเป็นร่างที่แก้ขัดได้แหละนะครับแล้วคืนมาให้จูดจังหวะนี้ ได้ยิงเลยครับ จังหวะไหนที่จูดได้ส่องก็คือโดนบีบเยอะมากๆนะครับเหมือนคู่แข่งรู้ว่า เราจัดจูดร่างนี้มาเนี่ยต้องบีบให้สุดนะครับผม เจอจังหวะไหนแต่ละจังหวะเนี่ยคือบีบไม่ปล่อยเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงไหมโอ้โห เกือบได้เลยครับจากจังหวะที่แบบจูดโยนยาวให้นะครับแล้วมาอีกครั้งหนึ่งครับจูดจังหวะนี้ จูดจ่ายเข้าในยังไม่ผ่านนะครับแล้วตัดออกมาให้จูดแล้วจับเขามาเล่นฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างโอเคอยู่นะทุกคนเหมือนจะเป็นปีกเลยนะครับคอยแบบจ่ายบอลให้กับตัวที่แบบอยู่ริมเส้นนะครับผมแล้วจังหวะนี้โอ้โหคู่แข่งโอนโกแล้วครับ นี่ครับอยู่จังหวะนี้เด่นมากๆนะผมในส่วนของการเล่นฝั่งซ้ายนะครับเป็นกลางฝั่งซ้ายนะครับผม ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับนี่ เก็บบอลค่อนข้างดีนะครับผมแล้วมาอีกครั้งหนึ่งนี่เอาตัวรอดไปได้นะครับแต่ว่าจังหวะนี้ล่วงลงไปแล้วนะครับสำหรับจูด Bellingham แล้วมาใหม่จังหวะนี้ให้จูดลองดูแล้วลูกนี้นิดเดียวครับแต่มันก็ยิงยากนะครับลูกนี้ดูครับ แล้วมันต้องจิ้มยิงนะครับจังหวะนี้โดนบีบเข้ามาครับ ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้เด่นดังขนาดนั้นนะทุกคนไม่ได้แบบเป็นตัวที่แบบเปลี่ยนเกมได้หรือว่ายิงแบบ เขาเรียกว่าไง เหมือนในเกมอ่ะนะครับผม <laughs> เหมือนในชีวิตจริงณตอนนี้นะครับผมกับทีมชาติอังกฤษนะครับผมร่างนี้ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะครับผมไม่ได้เวอร์วังขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามีจังหวะให้ได้ยิงก็ยิงได้นะครับผม มันจะเป็นตัวที่แบบ เหมือนมีพลังวิเศษอย่างหนึ่งที่แบบเกมตึงๆอ่ะนะครับผมถ้าแบบ ได้มีโอกาสให้เขาได้ใส่ก็คือเขาก็สามารถทำได้นะครับผม อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่ เพื่อนๆจะไปหวังยิงตลอดเนี่ยมันก็ไม่ได้นะทุกคน มันคือต้องมีจังหวะแบบ จังหวะดีๆจริงๆนะผมในส่วนของการยิงนะครับผมสำหรับจูดนะครับถ้ายิงแถว2เนี่ยคู่แข่งก็น่ารอดักอยู่นะครับผม เพราะว่าเขาก็รู้เลยว่านักเตะประเภทนี้มันต้องยิงแถว2แน่ๆนะครับผม ยิงดิวิชั่นสูงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ส่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะร่างไหนก็ตามตัวไหนก็ตามนะทุกคนถ้าไม่ได้มีจังหวะหรือว่าพื้นที่ดีๆในการจบนะครับผม จูดก็จะเป็นประมาณนั้นนะทุกคนถ้าไม่มีก็ เปิดนะครับผมถ้าใครมีร่างเดิมอยู่แล้วก็ใช้ร่างเดิมก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเสียทองไปซื้อเพิ่มเติมมาในสำหรับจูดร่างนี้นะครับผม ผลงานก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างโอเคอยู่นะครับสำหรับกลางนะครับผม ถามว่าประทับใจไหมก็อาจจะยังไม่เท่ากับโรชิกี้นะครับถ้าจะเปรียบเทียบก็ ลองลงมาอยู่นะครับผมสำหรับจูดร่างนี้นะทุกคนแต่ว่าก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เป็นสไตล์ใหม่นะครับสำหรับจูดครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม